ชูเนียร์ KG ยิงไกล3คะแนนแรกมาก่อนแล้วครับ HI-TECH บาสเกตบอลพลาดไม่ได้เลยนะครับทุกเกมสำคัญหมดนะครับ6ทีมเนี่ยจะเอาเข้ารอบแค่4ทีมเท่านั้นครับ นกรลุยขึ้นมาด้านบนสะบัดคืนมาตัวหลังครับเฟรดดี้ขึ้นลงไป2คะแนน ไหลตามมานี่สวยเลยได้แล้วยิงเองลูกนี้ไม่ดีครับ AK เก็บบอลได้ออกบอลเอ้าตัวหลังหลุดครับโอ้โห จังหวะถอยนี่ไม่ได้ดูตัวล่างมาทางขวาครับสุดทางถึงชลสิทธิ์ให้ออกมาพันธวัฒน์ยิงสวนไปเลยครับ3คะแนนขึ้นมาเองผ่าน KG มาได้เจอจูเนียร์ปล่อยไปลูกนี้ไม่ลงสวนกลับขึ้นมาต่อเฟรดดี้1-2บอลลงมา KG ให้มาด้านบนครับอ้าวเฟรดดี้3คะแนนยิงลงแล้วทำได้หยอดมาจูเนียร์ มองหาเพื่อนไม่มีใครไถเข้ามาก่อนครับให้มาตัวหลัง KG หยอดลงไปครับออกมาให้ AK โยกลุยเข้ามาด้านในแล้วยืดวางลูกนี้โอ้โหดูครับ ความสามารถเฉพาะตัวของ AK ฟิลดีจริงๆครับดีทุกวันด้วยครับโอ้โหแต่คนนี้ไปไวกว่าครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับเฟรดดี้ เฟเดริก AK ไขว้หลังหลบมาได้จังหวะแรกเลยมาขวาสุดมีรออยู่แล้ว3คะแนนลงไปครับธีรพลเลย AK ดูครับคอสหลบมาสวยแล้วตั้งยิงลูกนี้แรงไปบิ๊กอีเก็บได้ซ้ำใต้แป้นครับ ตาม นับเตือนแล้วไม่ฟังโดน technical foul นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ เอาวางลูกนี้ลงไปครับเฟรดดี้ ยืดออกมาด้านนอกครับพัทวัฒน์ลุยเข้ามา ฉากขวายัดมาด้านในภาวิทเจอกับชัดพลขึ้นลูกนี้สวยครับ KG ยิงบอลกระดอนออกมาชัดพลเก็บได้สะบัดออกมาด้านนอกให้ปิติพัฒน์หยอดมาด้านหลัง KG จับตัวพล เคาะหาช่องไม่มีใครตัดผ่านนะครับไอ้ด้านบนเตเต้กด3คะแนนลงไปครับโอ้โห สิทธิชัยให้มาที่บิ๊กอีออกขวาไปครับพันธวัฒน์โล่งๆ3คะแนนลงไป เอา โอ้โหพลาดครับโดนสวนกลับไปแล้ว AK 1-2 ขึ้นขวาขวาลงไป ให้ออกมาที่นิธิพัฒน์คืนกลับมาครับ ตรงกลางพันธวัฒน์ออกซ้ายมาสิทธิชัย3โอ้โห3คะแนนลงไปครับ อันดับ1กับอันดับ2ของตารางเจอกันก็มันนะครับเมื่อวานเพิ่งเจอกันวันนี้มาเจอกันอีกครับโอ้โหปล่อย floater นิ่มๆลงไปลูกนี้ครับอัตพงศ์ลีลาพิพัฒน์กุล แทนเต้เต้นะครับของทาง HI-TECH รัฐการลุยเข้ามาด้านในสะบัดออกมา KG ขึ้นขวา ลงไปครับ ฟาวทีมของชุดอิดนี่ครั้งเดียวนะครับฟาวทีม HI-TECH นี่5ครั้งตั้งนานแล้วนะครับลุยเข้ามาด้านในขึ้นวางขวาครับโอ้โหนกรใจสนุกครับนานๆจะลุย เฟรดดี้โยก หยอดมาจูเนียร์ขึ้นสวยครับลูกนี้เข้าไปด้านในแล้วตัว นิธิพัฒน์ข้ามฟากมาให้กับ AK ลุยเข้ามาด้านในยกหลบแล้วปั่นบอลขึ้นไปครับโอ้โหดูครับ AK ฟิล ท่ายาก เฟรดดี้ดึงจังหวะ step back แล้วยิง3คะแนนลงไปครับ โดนประกบ2ให้มาตรงกลางบิ๊กอีให้มาทางขวานิธิพัฒน์เทศกาล3คะแนนคือลูกนี้ไม่ได้แล้วเอ้า หยอดบอลมาให้กับทางจูเนียร์ ไถบิ๊กอี ขึ้นขวาโอ้โหไถปึ้งจังหวะแรกดีบิ๊กอีหงายรัฐการให้มาที่จูเนียร์ ไถแล้วหมุนซ้ายโอ้โหดูครับกินบิ๊กอีเลยครับ2จังหวะ พยายามฟ้องผู้ตัดสินว่าโดน เฟรดดี้ เลาะ baseline เข้ามาแล้วขึ้นขวาลูกนี้ไม่ลงครับแย่งมาอีก อะไรฮูบดังพลาดไปครับออกมาทางซ้ายธีรพัฒน์กด3คะแนนลูกนี้ไม่ลงเอ้าซ้ำโล่งๆเลยครับ ช่องว่าง4คะแนนเฟรดดี้คอสหลบมาปล่อยเช็ดแป้น เคจีวนมาวางปากห่วงลงไปเลยไปมานกร เลาะมาขวา สะบัดคืนกลับมาเฟรดดี้โล่งเลยครับ3คะแนนโดนเลยครับโอ้ปล่อยให้โล่ง AK คอสจะเข้าไปด้านในไม่ได้หยุดยิงเอง ให้ออกมาครับนกร ถอยกลับมายิงซะเลยไม่มีใครจับเรียบร้อยครับ โอ้โหนกรใจสนุกนัฐการ ให้มาซ้ายที่นกรขึ้นกลับมาณัฐการอีกครั้งครับณัฐการเคาะลุยมาทางขวาสอดมาเคจีโอ้โหดูครับสองสะบัดออกไปครับนกร side step ออกมาหลอกไม่ยิงให้มาที่เฟรดดี้ที่รออยู่เรียบร้อยครับนั่งให้กำลังใจเพื่อนอยู่ข้างสนามนะครับยังบาดเจ็บอยู่นะครับสิทธิชัยขึ้นไม่ได้ AK ขึ้นอีกทีหนึ่งได้มา2คะแนนครับ AK ฟิล เควิน ให้ออกมาเฟรดดี้ หยุดยิง3เองลงไปครับโอ้โหเครื่องติดแล้ว on fire ลุยมาทางซ้าย 1-2 ขึ้นลูกนี้ไม่ได้บิ๊กอีเก็บอีกทีหนึ่งหยอดลงไปครับ3วิสุดท้าย มองหาเพื่อนครับสะบัดออกมาด้านนอกให้กับ AK อีกรอบหนึ่ง AK วิ่งสวนเข้ามาด้านในแล้วขึ้นขวาลงไปครับ2คะแนน มนัสวี ลุยเข้ามาด้านในปล่อยขวาแรงไปหน่อยจูเนียร์เก็บได้โดนไปอีกครับ คะแนน ลุยเข้ามาปล่อยขวาลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound มาได้ AK ขึ้นขวาสวยครับ AK เริ่มเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วจับไม่ติดบิ๊กอีปาดเข้ามาได้ครับ AK รับช่วงต่อลากขึ้นมาผ่านมาได้2เจอคนที่3แล้วยืดขึ้นมาวางขวาสวยงาม รับช็อตนี้ครับ AK เคาะแล้วยิง3คะแนนลงไปครับโอ้โห ช่องว่างครับช่องว่าง10คะแนน AK มุดผ่านมาได้ค้างตัวปล่อยลงไปครับเหลือ8คะแนนครับ พันธวัฒน์ เอ้าไม่มีใครจับยิง3สวนไปนี่แหละครับแบบนี้นะครับ AK เจอกับ KG หาช่องจะลุยเข้ามาด้านไหนสะบัดมาสวยมากโอ้โหจ่ายลูกนี้งามมากครับ เอกอภิชาติดึงจังหวะรอไว้ครับข้ามแดนมาให้มาที่นิติพัฒน์ป้ายขวามาสุดทางพันธวัฒน์ได้มากครับ เหลือ1นาที9วินาทีเฟรดดี้จะลุยเข้าไปด้านในเสียหลักแล้วดูครับโอ้โหเอาตัวรอดมาได้หยอดมาจูเนียร์ขึ้นฟาวลงครับ โอ้โห เอาตัวรอดในช่วงเวลา ลงทั้ง2ลูกเลยครับ KG 82-75 ครับชุดอิดขอเวลานอกอีกครั้งครับเวลานอกครั้งสุดท้ายของชุด ลงทั้ง2ลูกเลยครับ KG 82-75 ครับชุดอิดขอเวลานอกอีกครั้งครับเวลานอกครั้งสุดท้ายของชุดและอาทิตย์ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ครับทีมงานถ่ายทอดสดของเราทุกคนครับขอ